สวัสดีพี่น้องครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะ เมืองนองเหรอ
มันมีหลายๆไม่ได้อยู่หลาย
เอาก็ตลาดไงข้างหลัง
ๆมันไม่
ตอนนี้เรา
น่าจะเป็นตลาดของ
เรามาตุนเสบียงเพื่อที่จะไปเผ่าตะโอยนะครับ เพราะว่าขึ้นไปหันบ่มีแนวกินบ่มีร้านค้านะครับ เห็นเพิ่นว่าดอกว่าผู้บ่เคก็บ่เคยมาดอก ตอนนี้เราเตรียมตัวแล้วสองสาวครับ วันนี้เหลือสองสาวเอาพี่พี่ปาดไปไหนอะ
ปัดไปรอแล้วค่ะ
อ๋อพี่ปาดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันขึ้นเผาตะโอย
ในสามคนนี้ไม่มีใครเคยไปสักคนเลย ในสามคนนี้มันมีใครเคยไปเผาตะโอยสักคน
แม่แม่
ใช่ พี่ปาดเขาน่าจะเคยไปแล้วเนาะ
ปลาขยง
ปลาขยองใหญ่ตัวเท่า
ตัวนี้ก็
เย็นเท่ากระโดด
ตัวเท่านี้
ไม่ใช่ไอเกดเท่ากระโดงตัวเท่าเม็ดทราย
<laughs> เกียดเกียดเท่ากระด้ง ตัวเท่าเม็ดทราย
ถึงนี่เราก็ไปทำแจ่วบ้านอันนี้ก็
นี่ไงมะม่วง
ทำไมผ้าห่มขึ้นมางั้นเนี่ยปลิวลงนะ
น้ำมันลีละสองอัน
บ่มีเงินเติม
เอาใส่ลูกอะไรนะคะ แต่เมืองไทยมันไม่แซ่บ
ปิ้งไก่ ปิ้งปลาลูก
พี่หนูจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้หนูเจออะไร
อ้าวว่ามา
พี่ไอ้เล่าหน่อยในห้องเรา
เนี่ยหนูจะเล่าพอนะ หนูจะเล่าหรอไงพี่ไอเราเล่าบาน
หนูอาบน้ำหนูทำยังไงเมื่อคืนน้องทำยังไง
พี่พี่
เปิดประตูอาบน้ำ
หนูเปิดประตูอาบน้ำอ่ะ
ยายพี่ดาหรือเปล่า
แม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยมาทางพี่
หนูจะบอกให้
ยายก็รู้จัก
มากคนที่เราไว้ว่า
เอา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 
พี่ไอตอนพี่ไออาบน้ำใช่ไหมที่ดาอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วทีนี้มีเสียงเคาะประตู
มัน ใช่มันมีเสียงเคาะประตูปอกปอกแต่พอไปดูพอเปิดหน้าต่างดูสักพักไม่มีอะไร แล้วพอเรียกก็ไม่มีอะไร
เลยเอ้ยยองเงาเลยกันต้องขอเซตโต้มาท่านสิว่าท่านหรือ โอ้ย
ยาย
ก็มานั่งเฝ้าหน้าห้องน้ำตอนพี่อาบน้ำ
ฟองเต็มหูอยู่ ฟองเต็มหัวเต็มหูอยู่ ไอ้มาเกาะมาก่อน
จะไปรู้เลยไม่ยังไม่รู้เลยว่าหนูพวกหนูนอนห้องไหนกัน
ยังไม่ได้ขึ้นอย่าเพิ่ง พอหนูไปส่งหนูไม่มีใครเลย อย่าเพิ่ง
อยู่กับติ๊บ
เอา
อ้าว
เอาไปแล้ว
แม่
ไปแล้ว พ่อไปนี้จากแม่แล้ว
พ่อไปไหนอ่ะ
พ่อไปกลับรถหรือเปล่า เอาคุณ แม่อยู่นู่น
ส่งนี้ได้แม่ไปตามกันเลย
<laughs> คือวางสั่น
อาบน้ำก็เปิดประตูอาบได้พอดี
อืม
อย่างนี้เนาะมานี่ตอนหนูตอนหนูเข้ามาในห้องครั้งแรกปิดประตูเข้าเสียงดังไม่ตึ้ม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เปิดนิดนึงค่ะเปิดหมดเลย
พี่ปาดหรือเปล่า
ไม่มีพี่กลับไม่ได้ลงเรา
นอนก็นอนห้องไกลสุดไม่มีใครอยู่ข้างๆเลย
ใช่ห้องไกลกว่าเพื่อนเลยไม่มีใครอยู่ข้างๆห้องไกลกว่า
ห้องนอนกะโอ้ย
ของเราจะมีสองเตียงมีสองเตียงวันนี้บ่ได้นอนเตียงเดียวเด้บ่ได้นอนสองเตียงเด้แต่นอนเตียงเดียวนอนกันอยู่แล้ว
เออ
กอดกัน
เล่นนอนกอดกันเลย
โอ้ย
น่ากลัวมากเลยห้องนอน
จริง
ทำไมไม่เปิดไฟนอนเหมือนที่พี่นอน
พี่ต้องไปเห็น จริงพี่ต้องไปเห็นเข้าไปแล้วขนลุกเลยเพราะว่าปวดฉี่
ใช่ เอ๊ะมาเปิดขี้ เข้าไปในห้องแวบแรกขนลุกมาก ปวดขี้
อ๋อปวดขี้นึกว่ากลัวผี โอ
ในห้องมั้น ค่อนข้างที่จะ
น่ากลัว
น่ากลัวอยู่
ไป เข้าไปในห้องน้ำขนลุกเลยเนี่ย ยิ่งน่ากลัว
กลัวผี
ปวดขี้
<laughs> โอ้มุกนี้ทำไมมันเล่นบ่อยจัง โอ้นครับ เอฟ ซี ธิดาได้แต่ร้านค้า ใช่ธิดาไหมล่ะวะ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่ธิดาไป ลักปิ้งไก่
แดงแล้ว
ธิดา
อืม
ยายเขาเป็น เอฟ ซี หนูนะนะ
ใช่
หนูไป ลักปิ้งไก่ยายหน่อยไป <laughs>
ลักเกือบกับพ่อค่ะไม่ต้องลักถึงไกลแบบ เมื่อคืนโนแต่ตื่นตั้งแต่ตีห้าเลย
เกือบจั่งใดเพิ่นใส่ไว้
ใช่พี่ไออาบน้ำเสร็จหนูจึงตื่นว่าพี่ไอปลุก
เออปานนั้นว่าเจ้าของตื่นแต่ดน แต่ได้แถมเอื้อยเป็นคนปลุก
ตื่นก็ตื่นกว่าจะตื่นได้
ตื่นกี่โมงอ่ะหนูตื่นกี่โมง
ตื่นเจ็ด
เอ
พี่เอปลุกตอนเจ็ดโมง
้ยเขาตื่นกันตั้งแต่ตีห้านู่น
โอ๊ยก็อย่าแล้วเขาวันนี้หนูเนาะ
อย่าไปกัดไปทั่วทีปหลายจักมันกินได้รึกินบ่ได้
กินหลายบ่ได้นี่คงบ่เป็นหยัง
เป็นหยัง
ไม่ใช่ตดแตก มันยังสอง
คือรู้จัก
เอาแม่ผมบอก
อ้าวมันกินได้บ่
ปาดกินยังตดล่ะ
มันกินได้แม่นบ่
เออ กินได้กินดิบก็ได้พ่อบอก แต่ถ้ากินหลายมันสิตดคือพี่ปาดนี่กินหลายโพดตดเหียเลย อุ้ย
มาแล้วเสบียง
เสบียง
เสบียงเพราะว่าเราไปนู่นไม่มี
หากินนะคะเข้าใจเด้อ
เราตุนเสบียงไว้แล้วกินข้าวคนละสองคำก็พอ
สิอิ่มบ่ล่ะ
กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับต้มไก่ปิ้งไก่
ต้มไก่ ปิ้งไก่
ตับไก่
ตับไก่อุ้ย
ทอด
ไตไก่
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
คั่วไก่
อือหื
คั่วไก่ใส่น้ำมัน
อ มันต้องเป็นฝีมือธิดาลาวเท่านั้นคันคั่วไข่
อืมเป็นมื้อที่ดาวสารเนาะ
ก็อยากกินฝีมือธิดาลาว มันยัง ไตได้ฮ้องนะ
ฝีมือหนูบ่มีผู้ใดถึงเมียดิ
กินเข้าไปคำแรกไตมันฮ้องเลย
ว้าว
คำที่สอง
ตายแล้วตาย
<laughs>
มันมีโอกาสในห้อง
ถ้าธิดาลาวได้คั่วไข่นี่เอ้ย คำแรกไตฮ้องโลดแหล้ว เขาครับเตรียมตัวก่อนออกเดินทาง
ผมมาสิฮะ
ถ้าเป็นแกนมัน อืม บุญ
อันนี้หวาย ขมไหม
ไม่ผม ก็จะเป็นบุญ หวาน บุญคืออะไรคะ
ต้มไก่
บุญ มันเป็นนอก นาไทยคืออะไร
มะพร้าว
เอามันหลายบ่
เขาครับ
เมืองหน้าไฟ
มันไฟมะพร้าวหอม
อืม
มะพร้าวหลาย
กินข้าวก่อนเดินทาง
แต่มันอยู่เมืองไหนละเมือง
สีสังวรนะไฟ สีสังวรอยู่ไหนสีสังวรสีสังวร สีสังวร
สีสังวร
เมืองสีสังวร ไม่เคยได้ยิน อยู่หน้าไฟ
มาเลยโอเคเด้อ
ครับกินข้าวครับกับพี่บ่าวตุ๊กนะครับวิธีลาวครับแล้วก็พี่ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ครับ
มาแล้วเข้าแล้วสบายดี ยามเช้า ยืน ยืนกินครับยืนกิน
แล้วก็ อาจารย์แล้วก็พี่พึ่งนะครับ กับข้าวเฮามาเนี่ย
มาเด้อเขา
กับข้าวเฮาอันนี้อันนี้คือหยังครับ
จานพวกนี้เหรอ
มันกินเมื่อไหร่
ข้าวจีปาเต้
ข้าวจี่ปาเต
กินให้
พี่
แล้วก็
เบื่อนะ
ไอ้
ตำบักถั่วนะครับ แล้วก็มีปิ้งไก่ครับผม
อืม
เดี๋ยวพี่มาดูตรงนี้
ดูอะไรครับ
อืม
หมามันจองหน้าหนู
จวงแล้วมันอยากกินน้ำเนาะ
อืมได้
แนมหมูมันเด้อ
เปียก
มายังไงยังเขาลิ่งมัน
มันกินได้แต่ทางกินเรื่องกินมันไม่อยากเลย
โอ้ยเป็นมาหันกินแต่เช้าแล้วครับ
แต่ทางกินมันเนี่ยไม่อยากงั้นก็อยากน้ำมู
คันหิวมากนี่อยากหล่นมาครับ
อันนี้มันอยาก แต่กันอิ่มแล้วไม่อยากงั้นก็
ปอบยังบ่ลงเลยสิครับปอบลง
อันนี้เหนียวไหม
เหนียวครับ
ธิดาอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอะไร
อร่อยทุกอย่าง
อ่าอิ่มแล้วบ่นี่
กินแล้ว
ตลอดยังกินหมูกระทะนะอิ่มสุดท้าย
เอาเดี๋ยวค่อยมาติดตามการเดินทางของพวกเรานะครับ
มึงน้ำตาลไหม
ทำอะไรครับ
น้ำ น้ำตาลหมดหรือเปล่า
น้ำการ
ก็ข้าวเป็นขนมมันก็จะไม่ติดปาก น้ำตาลในตู้ยาย
น้ำตาลในตู้ เห็ดแก้ว ไปกินสมบักม่วง
ทำเจียว กอยเจียวประเทศละเพื่อนว่ากอยเจียว
ก้อยแจ่ว
ก๋วยเจียว
กอยเจียว
ก๋วยเจียว
ไปกินกับหยังกับบักโมงบ่
หมกบุ้งหมกบุ้ง
กับมักโบ้ง
บักโบ้ง
มักโบ้ง
ดูให้หนูหน่อย
หมาก
กินกับบักโบ้ง นี่บ่บักโบ้ง ครับบักโบ้งพะนะ มันบักโบ้งธรรมดาตัวนี้ที่ใด
ผักบุ้ง
น้ำอยู่ข้างนอก ไปล้างก่อนเหรอ
บ่แม่นเขาบ่ได้นั่ง เขาฝัน
นี่คือการก้อยแจ่วของน้องไอซ์นะครับ ซิมหรอบ่
ว่าค่ะ
เอาคือบ่ซิม
ที่มือฝันผักบัว
ชิมยังไงอ่ะ
ก็แตะแตะดูตัว ใส่ชูรสหลายๆมันก็แซ่บดอกอิหยังกระทาง
แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว
เราจะทำเจียวเปียกอีกนะคะ
มีแจ่วเปียกด้วย
ทำหลายๆแจ่วมันถึงแซ่บ ดูไม่เป็น
อย่ากินหลายนะ กินหลายขี้แตกนะ
เราต้องใส่เกลือด้วยนะพี่ดา
ลิต้า
อะไร
พี่ปาดก้อยเจียวเปียกแซ่บนะคะ
เอาเจียวเปียก
เอาแค่สองค่ะ
อืมบักม่วงกับคนมาผสมกันแต่ละบาท บักม่วงหน่วยบักใหญ่หนึ่ง เอา
โอ้ยคนเกินตัวใหญ่
เดี๋ยวพี่ปาดเอาเอาถ้วยนี้ก็ได้
เป็นบ่ล่ะธิดา หึ
เป็นอยู่หรอวะ
อืม
ระวังมือ
มาให้บาดมือดิ
ให้พี่ไอซ์ปาดดีกว่า
มังม่วงห้าม
ไม่หนูได้รับบทบาทมะม่วง
อ๋อ
มังปูห้าม
จะไปปาดมือจะขวางนะ
พอกินบะนอนนี่ค่ะ
บ่รู้เหมือนกันน่าจะบ่พอนะจับไปจับมากับหมดละ
แต่ว่าน้ำตาลมันหมด
อันหมด
ได้ย้อนบ่เย็น หึ
แต่ย้อน
อันนี้คือบ่กินมันเบิดนี่เอ้า
เงิน อิ่มแล้ว
บ่ได้กินเบิด
อุ้ย ยากหนูแต่เนาะ
ก็เจ้าของเป็นคนไปซื้อมาเนาะ
กินแล้ว
อืม
อืม ซิมดูสิบักม่วงอะมันส้มไหม
หมูม่วงก็ห่มมุก
เอาถ้าเพิ่นกินบักม่วงหวานเด้
มันบ่แม่น
ห่วย เฮ็ดแจ่วจั่งใดจั่งมีสองคนเนาะสองสูตรบ่นี่
หอมผงนัวเลย
ความเลย มีความหมดอันนี้ก็ความ
อ๋อ
เฮ้ยไอ้มาพาแม่
มีสูตรเปียกกับสูตรบ่เปียก
สูตรแห้งค่ะ
อืม อันนี้สูตรแห้งซะมาหน่อยแท้
อ้าว หน่อยคือคนเนาะ
มาหน่อยคือคนแท้จ้ำบาดเดียวก็เบิดทันตัวนี้
มาเปิดไหม
ปอกไว้
อันนี้
ปลาร้า
เยอะๆเลยเราจะเอาไปใส่ถุงไปไว้กินอยู่นู่น
คืออะไร อุ้ยส้มปลาน้อยนะนี่ปลาจ่อม
ปลาแดกอยู่ในใน ใน ของเปิงของขวดค่ะ
อืมอย่าเอาตัวนี้ มันจะได้หอมตัว
เอามีดเพิ่นคือคมเนี่ย
แมงแมง
แต่คนถนัดใส่มากกว่าเบื้องขวา
มันกับซีเมนต์แมงแมง
อุ้ยเอาไปล้าง
ชมป้าน้อย
ต้องล้างแล้ว
ล้างจังได
ปลาร้า
้
ตัวเล็กๆ
ล้างบ่หล่อนเนาะ
สูตรนี้ใส่ปลาแดกสูตรนี้บ่ใส่บ่เนี่ย
บนไหน
สูตรน้องไอไม่ใส่ปลาแดก
ไม่ใส่รสดีค่ะ
สูตร
เพราะว่าสิ่งที่ไม่กินปลาแดกน้องก็เลยไม่ใส่ให้
เออดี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 
จักความนะ
กิน อืมกินปลาแดกบ่ได้เลย พอกันบ่ได้เลยพอกันนี่มุน
ออกปุ๊บฉีกเลย
มุนเอเล่เลยตอนปลาแดกนี่สีกมุนเบิด แต่ว่านี่บ่ได้สีกดอกนี่สูตรน้องปาดนี่ บ่ใช่ตอนนะ
อยากใส่บ่
บ่
ไปสิตำหา
อ้าว ธิดาคือใหญ่เร็วแต่ฟานหมกหัวหมกม่วงมันเอาบ่แม่นนะนี่
ก็แป๊บเดียวใหญ่
โอ้ฟานหมกม่วงหน่วยเดียวก็ใหญ่เลยตัวนี้บ่แม่นพุ่นไปไสบุญนี่
ฮะ
ผู้ใดแม่มันบอก
ฮะ น้ำตาลไหนอ่ะ
การสาบอกเอาตัวน้ำตาล
อาตุ๊กครับ
อะไร รักอีกแล้วบ่
มีกล้ามกับปูแดงแล้วมึงคะอยู่ไทยมีไหมคะ
นี่
พอเห็น
หมูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มี มีอะไร
มีกล้ามกับปูแดง
มีกามกับปูแดง
เอาคนลาวก็ตั้งชื่อสิเนี่ย
อันนี้ดิอันนี้
มีไว้ไว้
มีไว
มีไวไว ไวไวนี่หมายถึงเร็วๆนี่บ่
ๆไวๆไปว่าเร็วๆอืม
ป้า นี่
น้ำมันน้ำมันหอย
เอามันหอยพี่เบิ่งอันนี้
เออ น้ำปลา
น้ำปลา
จากเลาะสำรวจราคาสินค้าอยู่ฝั่งลาว
น้ำปลาขวดหน่อยนะก็เลยย่อเสียงลงน้ำ
น้ำปลา
ขวดใหญ่ได้ป่ะเนี่ย
น้ำปลา ได้เลย
ไปเอาไปใส่
น้ำปลา
เอาไปตรงที่เราจะเอาไปแจก
โอ้ยเขาก็เอาเมื่อเอาน้ำนี้เขาก็เอาเมื่อน้ำ
เอามือนั่นบ่
เลยค่ะ
จากเมืองไทยบ่ ส่วนมื้อนี้น้องธิดาลาวจะมาอุดหนุนร้านค้าน้องนิต้า
พอแล้ว
ฮะให้พี่บ่ เงินหลังกล้องเด้อเงินเด้อ
มาเอาซื่อๆบ่นี่
อ่า
บ่จ่ายเงินบ่นี่
บ่จ่าย
บาดคือเป็นหายใช่ปะ
น้ำปลาอันนั้นน้ำปลา
ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
อย่าไปใช้คำว่าของฟรีก็ทีด่านะมันบักเลย
มาของฟรีว่ะ
นับดูที่มีกี่ขวดน่ะน้ำน้ำปลา
มาพี่ลูกมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาสบายดีเลยเร็ว มาเร็ว บ่ไปนะพ่อปะไปได้พ่อสิไปตุ้มลีแล้วนี่แหละ ไปปะ มอมแมมเลยมอมแมมคือธิดาธิดายังน้อยจังสิบ่
น้อยสวย
สวย
โอ้ยสวย สวยนี่หมายถึงนอนตื่นสวยบ่
ค่อยจะเข้าข้างตัวเองจังน้อยวะ นอนตื่นสวยดิ
นอนตื่นสวย <laughs> เอานับดูขวดน้ำปลามีกี่ขวดน่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบสอง
สิบสองขวด
น้ำปลา
แล้วไส้เองเลยไหมคะ
ไม่เอาไปแจกเขา
ปัสกร
ตอนนี้กินข้าวแล้วนะครับ แล้วเราก็กำลังจัดของเตรียมตัวที่จะเดินทางไปต่อ ไปที่เผ่าตะโอย อู้คนเรา คักขนาด <laughs> ผู้เอานักเรียน เดี๋ยวเข้าไปรอติดตามกันนะครับว่าเส้นทางของเราการเดินทางของเรานะครับ